สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือประเภทหนึ่งนะครับ ที่ใช้สำหรับงานด้านความปลอดภัยนะครับไอ้เจ้าเครื่องเล็กๆนี้ที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นเครื่องวัดแก๊สขนาดพกพานะครับไอ้เจ้าเครื่องวัดแก๊สขนาดพกพาเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ปกติแล้วเนี่ยในการที่เราทำงานนะครับ ในบางครั้งเราอาจจะต้องมีการเข้าไปอยู่ในสภาวะที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายจากแก๊สต่างๆไม่ว่าจะเป็นแก๊สออกซิเจนที่มีปริมาณมากเกินไป มีปริมาณน้อยเกินไป หรือว่าอยู่ในสภาพบรรยากาศที่มีความเสี่ยงกับการที่จะจุดติดระเบิดไวไฟ หรือในบางงานอาจจะมีแก๊สที่เป็นอันตรายกับเรานะครับ ไอ้เจ้าเครื่องวัดแก๊สตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเตือนเรานะครับ ให้ออกจาก สภาวะที่เกิดอันตรายขึ้นนะครับ วันนี้เราจะมารู้จักกับเครื่องวัดแก๊สพกพา ผลิตภัณฑ์ GFG Instrument รุ่น G450 นะครับ ไอ้เจ้าเครื่องเล็กๆเครื่องนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แน่นอนครับ เขาก็จะตรวจวัดสภาพบรรยากาศนะครับ ที่เกิดจากแก๊สอันตรายในสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สถานที่อับอากาศนะครับ ซึ่งมีกฎหมายนะครับกำหนดให้เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการตรวจวัดสภาพอากาศเนาะนะครับ สำหรับกลุ่มลูกค้านะครับที่จะใช้เครื่องวัดแก๊สนะครับ เครื่องวัดแก๊สเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยชนิดหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้เจาะจงเฉพาะเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย นะครับ ทุกคน ที่มีโอกาสที่จะเข้าไปสัมผัสแก๊สนะครับจำเป็นที่จะต้องติดเครื่องมือประเภทนี้ เพื่อที่จะเตือนนะครับ ให้เรารู้ว่าณตอนนั้นเนี่ยสภาพบรรยากาศ นะครับ หรือว่าอากาศรอบๆตัวเราเนี่ยมันมีอันตรายไหมนะครับ มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ หรือมันอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตเรานะครับสำหรับเครื่องวัดแก๊สนะครับ รุ่น G450 นะครับ จะเป็นเครื่องวัดแก๊สที่ วัดได้สูงสุด 4 แก๊สพร้อมกันนะครับ เขาจะมีประเภทของหัววัดอยู่ 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือ Electrochemical Sensor สำหรับตรวจวัดแก๊สพิษประเภทต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๊าซออกซิเจน ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ คาร์บอนมอนอกไซด์ แอมโมเนีย หรือว่าก๊าซพิษประเภทอื่นๆ กับหัววัดอีกประเภทหนึ่งก็คือหัววัดที่เราเรียกว่า Catalytic combustion นะครับ หัววัดประเภทนี้เนี่ยเราจะใช้วัดการจุดติดไวไฟของกลุ่มก๊าซที่อาจก่อให้เกิดประกายไฟนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการจุดติดไวไฟหรือการระเบิดได้นะครับ เห็นเครื่องเล็กๆแบบนี้นะครับไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติเด่นมากมายนะครับที่เหมาะกับการใช้งานนะครับคุณสมบัติแรกเลยคืออะไรครับเขาสามารถอ่านผลได้ทันที นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ก๊าซมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเราสามารถที่จะ เห็นค่านะครับโดยค่านั้นเนี่ย นะครับมันจะแสดงออกมาทันทีนะครับซึ่งการเตือนภัยนะครับก็จะขึ้นอยู่กับมาตรฐานความปลอดภัยนะครับเครื่องตัวนี้สามารถเตือนนะครับระดับความปลอดภัยทั้งอันตรายที่เราเรียกว่า TWA ก็คือระดับแก๊สนะครับในการสัมผัสต่อ 8 ชั่วโมงการทำงาน STL หรือว่า Short Term Level นะครับ Exposure ก็คือระดับแก๊สนะครับที่ไม่เกิน 15 นาทีในการทำงานหรือว่าการทำงานระยะสั้น กับส่วนสุดท้ายก็คือระดับแก๊สสูงสุดที่เราเรียกว่า CEL Ceiling หรือ REL นะครับซึ่งแน่นอนระดับความเข้มข้นต่างๆนะครับเมื่อมีการเตือนนะครับเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ปฏิบัติงานนะครับจำเป็นที่จะต้องออกจากบริเวณนั้นทันทีเนาะนอกจากเขาเตือนตามมาตรฐานความปลอดภัยแล้วนะครับตัวเครื่อง ยังได้รับมาตรฐานนะครับ ATEX หรือ EX ซึ่งเป็นมาตรฐานที่เราสามารถที่จะนำเครื่องมือเนี่ยเข้าไปใช้ในสถานที่ที่เสี่ยงอันตรายต่อการจุดติดไวไฟหรือติดระเบิดได้ตัวอย่างเช่นอะไรมั่งครับตัวอย่างเช่น เข้าไปในโรงกลั่น เนาะเข้าไปในปั๊มน้ำมันนะครับหรือว่าเข้าไปใน สถานที่อันตรายต่างๆ นะครับนอกจากนั้นนะครับระบบการเตือนภัยของเครื่อง G450 นะครับมันสามารถเตือนได้ทั้งระบบหลอดนะครับที่เป็นแสง LED นะครับวิ่งมานะครับนอกจากนั้นก็จะมีระบบเตือนที่เป็นเสียงนะครับเราสามารถตั้งเสียงการเตือนได้ตั้งแต่ไม่ให้มีเสียงเตือนเลยนะครับเสียงเตือนที่ 93 เดซิเบลและเสียงเตือนที่ 104 เดซิเบลนะครับนอกจากนั้นเราสามารถเพิ่ม option นะครับเสียงไม่พอมีแสงเรายังมี option ที่เป็นระบบสั่นนะครับเพื่อที่เวลาเราติดตัวเนี่ยเราสามารถที่จะรู้ได้ว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยมันมีอันตรายเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับนอกจากนั้นนะครับตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้ง่ายนะครับเพื่อที่จะเหมาะสมกับผู้ที่ใช้งานทุกคนนะครับโดยการเตือนภัย ระดับสุดท้ายนะครับก็คือการเตือนภัยจากการเปลี่ยนสีหน้าจอนะครับทุกคนอาจจะ มีความคุ้นเคยกับสัญญาณไฟเขียวเหลืองแดงเนาะนะครับซึ่งเป็นสัญญาณที่ทุกคนรู้จักกันดีเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับก็จะมีการปรับหน้าจอนะครับตามสัญญาณความเป็นอันตรายเหมือนกันอย่างเช่นณตอนนี้บรรยากาศมีสภาวะปกติหน้าจอก็จะเป็นสีเขียวเมื่อไหร่บรรยากาศที่มีความสุ่มเสี่ยงจะเป็นอันตรายหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ระดับอันตรายจนถึงอันตรายต่อสุขภาพหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง นะครับ อันนี้ก็จะทำให้ทุกคนนะครับไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้เรื่องของแก๊สเนอะว่าจริงๆ ค่า TWA เป็นเท่าไหร่ ค่า SCL เป็นเท่าไหร่ หรือค่าเซรีเป็นเท่าไหร่นะครับ เราจะใช้วิธีการดูสีหน้าจอนะครับ ส่วนสุดท้ายที่ตัวเครื่องดีไซน์ออกมาให้ใช้งานได้ง่ายก็คือหน้าจอเขาจะอยู่บริเวณด้านบน นะครับ ฟีเจอร์นี้มีความสำคัญยังไง แน่นอนนะครับ ในการที่เราติดเครื่องวัดแก๊สเนาะ โดยปกติเราจะติดแบบไหนครับ เราก็จะติดโดยใช้วิธีการติดเหน็บเอว หรือใช้สะพายคล้องคอ แน่นอนครับ เมื่อ หน้าจอของเครื่องอยู่ด้านบน มันจะทำให้เราสามารถสังเกตเห็นค่าที่เราอ่านได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องมีการพลิกซ้ายพลิกขวานะครับ เช่นกันในกรณีที่เราเหน็บข้างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะก้มดูได้ว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆ ค่าระดับก๊าซที่มันมีเนี่ยมันเป็น อันตรายหรือว่าเราสามารถที่จะยังอยู่ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์หลักๆนะครับที่ทำให้ G450 เนี่ย นะครับเหมาะสมกับการใช้งานในสถานที่ที่อันตราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเครื่องลงไปใช้ในสถานที่อวกาศและสถานที่ที่เป็นอันตราย